M-Force Bike Holding นะครับ หรือว่าทางผู้นำเข้าแบรนด์ WMoto ในประเทศมาเลเซียได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่าง WMoto เอส เอ็ม หนึ่งสองห้า ไอ ด้วยรูปแบบของรถแบบ moped นะครับ หรือว่ารถสปอร์ตครอบครัวในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตัวรถรุ่นนี้นะครับ จะมีความสปอร์ตเรียบง่าย แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล แอล ซี ดี พร้อมไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยครับ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ให้แรงม้าสูงสุด เจ็ดจุดแปด ตัว แรงบิดสูงสุด แปดจุดห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ สี่ สปีด ระบบคลัตช์อัตโนมัติแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับ ส่งกำลังสุดท้ายด้วยโซ่นั่นเอง ตัวรถรุ่นนี้นะครับจะมี สาม สีให้เลือกด้วยกัน ได้แก่สีน้ำเงิน สีแดง และก็สีเหลืองครับ ราคาในมาเลเซียอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Honda Wave หนึ่งสองห้า และก็ Yamaha หนึ่งสามห้า แอล ซี เอฟ ไอ นั่นเอง